มังกรหยกภาค 2 ปี 2014 ตอนที่ 7 ก๊วยเจ๋งอึ้งย้งกำลังจะได้รู้ความจริงเกี่ยวกับอาวเอียงหงที่ได้ติดตามขึ้นมาบนเกาะดอกท้อและได้สอนสุดยอดวิชาให้กับเอี้ยก้วย จุดประสงค์ของเขาก็คือช่วยรักษาพิษของลี้หมกโชที่อยู่ในตัวของเอี้ยก้วย เหตุการณ์จะเป็นอย่างไรต่อไปนั้น ไปรับชมรับฟังกันได้เลยครับก่อนจะไปรับชมรับฟังกัน เรานั้นก็อยากจะขอเพียงหนึ่งไลค์แค่เพียงกดรูปมือที่อยู่ใกล้ๆเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราเอี้ยก้วยแอบมาพบเจอกับอาวเอียงหงเหมือนดังเคยเพื่อฝึกวิชาและดูท่าทางแล้วคงจะไม่มีใครตามมาอย่างแน่นอนตอนนี้เอี้ยก้วยฝึกวิชาลมปราณคังคกจนสำเร็จไปได้หลายส่วนแล้วเขาสามารถขับพิษออกจากร่างกายไปได้หมดเขาจึงได้แสดงวิชาลมปราณคังคกให้พ่อบุญธรรมดูในตอนนั้นเองอาจารย์ใหญ่กัวเต็งอักก็ได้แอบตามมาและพบเจอกับทั้งสองคนอยู่ด้วยกันไม่ต้องพูดมากให้เสียเวลาอาวเอียงหงจึงเข้าไปรับมือกับกัวเต็งอักและบอกให้เอี้ยก้วยรีบหนีไปแต่ไม่ทันแล้วก๊วยเจ๋งกับอึ้งย้งมาดักทางเอี้ยก้วยเอาไว้อาวเอียงหงสู้ชนะอาจารย์ใหญ่ได้แต่เมื่อก๊วยเจ๋งกับอึ้งย้งเข้าไปต่อสู้ด้วยวรยุทธ์ของทั้งสองคนรวมกันและใช้วิชาฝ่ามือพยัคฆ์มังกรทำให้อาวเอียงหงไม่สามารถต่อสู้ได้เขาได้รับบาดเจ็บและรีบหนีไปก่อนจะไปเขาได้บอกว่าจะมาช่วยเหลือเอี้ยก้วยในภายหลังจากที่เขารักษาตัวจนหายดีแล้วก๊วยเจ๋งกับอึ้งย้งเค้นถามหาความจริงที่เขาแอบมาพบกับอาวเอียงหงเอี้ยก้วยไม่สามารถต่อต้านและหลบหนีได้อีกแล้วจึงจำเป็นที่จะต้องบอกความจริงไปก๊วยเจ๋งกับอึ้งย้งพยายามบอกเอี้ยก้วยว่าในอดีตนั้นอาวเอียงหงเป็นคนที่ทำชั่วไว้มากมายไม่อยากให้ไปคบค้าสมาคมกับเขาแต่เอี้ยก้วยไม่ได้สนใจเพราะถึงที่ผ่านมาอาวเอียงหงจะไม่ใช่คนดีแต่ในตอนนี้เขาเป็นพ่อบุญธรรมและทำดีกับเอี้ยก้วยแค่นี้ก็เพียงพอแล้วเอี้ยก้วยไม่สามารถหักหลังพ่อบุญธรรมของเขาได้เช่นเดียวกันเขาก็ไม่สามารถหักหลังก๊วยเจ๋งกับอึ้งย้งได้เหมือนกันตัวเอี้ยก้วยเองก็ให้ความเคารพทั้งหมดทุกคนจึงไม่สามารถคิดร้ายกับใครได้เลยในตอนนั้นเองกวยผูก็ได้มาบอกพ่อและแม่ของนางว่าอาจารย์ใหญ่จะหนีจากเกาะดอกท้อไปอยู่ที่เมืองเจียซิงทำให้ก๊วยเจ๋งกับอึ้งย้งตกใจมากจึงรีบไปรั้งอาจารย์ใหญ่กัวเต็งอักเอาไว้เหตุผลของอาจารย์ใหญ่ที่จะไปจากเกาะดอกท้อก็เพราะไม่อยากอยู่ร่วมกันกับเอี้ยก้วยที่เป็นลูกบุญธรรมของอาวเอียงหงเพราะอาวเอียงหงเป็นคนที่ทำร้ายศิษย์พี่น้องร่วมสาบานของอาจารย์ใหญ่จนถึงแก่ชีวิตไปถึง5คนถ้าอยู่ร่วมกันกับเอี้ยก้วยเขาเองก็ไม่มีหน้าที่จะไปพบกับพี่น้องร่วมสาบานในปรโลกอีกต่อไปแน่ยังไงอาจารย์ก็จะไปให้ได้อึ้งย้งจึงเสนอทางออกให้กับก๊วยเจ๋งเพื่อให้ทุกคนสบายใจมากที่สุดและไม่ทำผิดต่อพ่อและแม่ของเอี้ยก้วยในปรโลกอีกด้วยทางออกของอึ้งย้งก็คือการเลิกรับเอี้ยก้วยเป็นศิษย์ที่เกาะดอกท้อแห่งนี้และนำไปฝากที่สำนักฉวนจินบนเขาจงหนานให้เจ้าสำนักคูชูกีรับเป็นศิษย์แทนโดยเอี้ยก้วยก็เข้าใจในเหตุผลของทุกคนและยอมแต่โดยดีเพราะตัวเขาเองก็ไม่ได้อยากจะอยู่ที่เกาะดอกท้อนี้เป็นทุนเดิมอยู่แล้วก่อนที่จะไปอึ้งย้งและกวยผูก็ได้มาส่งเอี้ยก้วยเป็นครั้งสุดท้ายกวยผูทำขนมมาฝากด้วยเพื่อเป็นการขอโทษแต่พวกเขาก็ยังกลั่นแกล้งกันไม่เลิกถึงอย่างนั้นพวกเขาก็จากลากันด้วยดีและเอี้ยก้วยก็ได้ออกเดินทางไปยังสำนักฉวนจินกับก๊วยเจ๋งที่สำนักฉวนจินศิษย์เอกเจินจือปิงกับเจ้าจือจิงได้ประลองยุทธกันท่ามกลางศิษย์ทั้งสำนักที่มาเป็นพยานในเรื่องนี้รวมทั้งเจ้าสำนักคูชูกีด้วยเมื่อเริ่มการประลองเจินจือปิงที่มีวรยุทธ์เหนือกว่าก็ได้เปรียบอยู่ตลอดแต่พอเวลาผ่านไปกลับมีเสียงของพิณลอยมาเขาคิดว่าน่าจะเป็นเสียงที่มาจากสำนักสุสานโบราณและคนที่จะบรรเลงเพลงก็คงเป็นเซียวเหล่งนึ่งทำให้สมาธิในการต่อสู้ ของเขานั้นเสียไปและพ่ายแพ้ให้กับเจ้าจือจิงแต่อาจารย์ของพวกเขายังไม่ได้ตัดสินว่าการประลองในครั้งนี้ใครเป็นผู้ชนะเพราะอาจารย์รู้ดีว่าศิษย์แต่ละคนเป็นอย่างไรเจิ้นจือปิงมีความสามารถเหนือกว่าแต่ไม่ได้เป็นคนที่ต้องการจะเอาชนะส่วนเจ้าจือจิงเป็นคนที่อยากเอาชนะอย่างเดียวจึงเปิดช่องโหว่มากมายถ้าเจินจือปิงไม่ถูกรบกวนด้วยเสียงพิณเขาก็คงจะชนะได้อย่างง่ายดายแต่อาจารย์ก็อบรมสั่งสอนในความผิดพลาดของศิษย์ทั้งสองทำให้เจ้าจือจิงไม่พอใจที่แท้คนที่บรรเลงพิณนั้นก็คือแม่นางเสี่ยวชุยนางเฝ้าคอยไปฟังเสียงพิณของเซียวเหลงนึ่งจนบรรเลงเพลงได้เหมือนนี่ก็เป็นแผนของเจ้าจือจิงเพื่อไปรบกวนสมาธิของเจินจือปิงเจ้าจือจิงไม่พอใจอาจารย์ครูชูกีมากเขาจะวางแผนต่อไปเพื่อที่จะเป็นใหญ่ในสำนักชวนจินแต่เสี่ยวชุยไม่อยากให้เขาทำแบบนั้นอยากให้อยู่กันอย่างมีความสุขไม่ต้องหวังเป็นใหญ่เป็นโตก็อยู่ด้วยกันได้เจ้าจือจิงนั้นเขามาไกลเกินเขาหลงไหลในอำนาจลาภยศสรรเสริญตอนนี้เขารู้แล้วว่าจุดอ่อนของเจินจือปิงคือเซียวเหลงนึ่งดังนั้นเขาจึงวางแผนชั่วและขอให้เสี่ยวชุยช่วยเขาและด้วยความรักนางก็ยอมที่จะทำตามเจินจือปิงพร่ำเพ้อกับภาพวาดของเซียวเหลงนึ่งและเฝ้าคิดถึงนางคิดถึงความรักของพวกเขาในตอนนั้นเองเสี่ยวชุยก็ได้ปลอมตัวให้เหมือนเซียวเหลงนึ่งเพื่อมาหลอกล่อให้เจินจือปิงออกไปช่วยนางโดยแกล้งทำจะจมลงไปในโคลนดูดเจินจือปิงเห็นดังนั้นจึงกระโดดลงไปช่วยแต่ว่านี่เป็นแผนของเจ้าจือจิงเขาจึงหลงกลแต่ถึงอย่างนั้นเมื่อรู้ว่าเซียวเหลงนึ่งไม่ได้เป็นอะไรแล้วเขาก็ยอมตายเพื่อให้นางปลอดภัยก่อนที่จะจมลงไปนั้นลี้หมกโชก็มาช่วยเขาเอาไว้ลี้หมกโชเสนอหนทางที่จะช่วยเซียวเหลงนึ่งโดยนางอยากจะให้เจินจือปิงเห็นด้วยนางเล่าเรื่องวิชาดรุณีหยกให้เขาฟังว่าเป็นวิชาลับสุดยอดของสำนักสุสานโบราณการจะฝึกวิชานั้นต้องห้ามมีอารมณ์ทั้ง7ห้ามมีกิเลสตัณหาและห้ามแต่งงานตลอดชีวิตเจินจือปิงเห็นด้วยว่าเขาต้องการจะช่วยให้เซียวเหลงนึ่งมีความสุขและก็หวังที่จะได้ครอบครองนางแบบนี้ก็เข้าทางของลี้หมกโชเลยลี้หมกโชกับเจินจือปิงมายังทางเข้าสุสานโบราณแล้วนางบอกกับเขาว่าสุสานโบราณนั้นมีกับดักและกลไกอยู่เยอะมากและเปลี่ยนไปเรื่อยๆทุกวันตามทิศทางลมมีทั้งประตูเป็นและตายถ้าเข้าผิดก็ตายอย่างเดียวทั้งสองคนตกลงกันให้เจินจือปิงเข้าไปก่อนและถ้าเขาเข้าผิดประตูเขาก็จะยอมตายเพื่อให้นางได้เข้าไปช่วยเหลือศิษย์น้องแค่นั้นเขาก็พอใจแล้วที่เซียวเหลงนึ่งมีความสุขเจินจือปิงเลือกผิดประตูเพราะเมื่อโดนกลไกแล้วเขานั้นก็โดนกับดักมากมายโจมตีและไม่มีท่าทางว่าจะหยุดเลยจนเซียวเหลงนึ่งต้องช่วยเขาเอาไว้และในตอนนั้นหลีหมกโชที่อยากจะเข้าไปอยู่แล้วก็ได้อาศัยจังหวะนั้นเข้าไปพร้อมๆกันเมื่อนางเข้าไปได้นางก็สกัดจุดของเซียวเหลงนึ่งเอาไว้ไม่ให้เซียวเหลงนึ่งขยับตัวได้และขอให้เซียวเหลงนึ่งส่งสุดยอดเคล็ดวิชาดารุณีหยกมาให้นางถึงอย่างนั้นเซียวเหลงนึ่งก็ไม่ยอมแต่นางก็ทำอะไรไม่ได้เพราะโดนสกัดจุดเอาไว้จึงได้กระซิบให้เจินจือปิงไปเปิดกลไกที่ข้างประตูหินเมื่อเขาเปิดกลไกฝูงผึ้งก็ออกมาจากห้องนั้นเยอะมากและลุมเข้าไปโจมตีใส่ลีหมกโชนางไม่มีทางเลือกจึงต้องหนีไปและจะกลับมาอีกแน่นอนเซียวเหลงนึ่งให้เจินจือปิงคลายจุดให้นางแต่เขานั้นทำตัวเก๊ๆกังๆและปิดตาตัวเองเอาไว้ซึ่งเขายังคลายจุดให้นางไม่ได้สักทีในตอนนั้นเองท่านใหญ่ซุนก็กลับมาและเห็นว่าเขาจะล่วงเกินเซียวเหลงนึ่งใหญ่ซุนจึงเป็นคนคลายจุดให้กับเซียวเหลงนึ่งเองก่อนหน้านี้นางออกไปซื้อของจึงไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์เซียวเหลงนึ่งจึงเล่าเรื่องราวที่ลี้หมกโชบุกเข้ามาลี้หมกโชกลับออกมาจากสุสานโบราณลูกศิษย์ทั้งสองของนางรออยู่ด้านนอกคอยประจบประแจงนางทุกคนกลัวนางเพราะไม่อยากโดนนางทำร้ายจึงต้องพูดดีกับนางเล็กบอซัง ลูกสาวของเล็กแตงงวนก็โดนนางลักพาตัวมาเป็นศิษย์เช่นเดียวกันลี้หมกโชไม่พอใจเล็กบอซังอยู่แล้วจึงจะทำร้ายนางแต่ในตอนนั้นเล็กบอซังก็ได้เสนอวิธีที่จะได้เคล็ดวิชาดารุณีหยกโดยให้ปล่อยข่าวออกไปทั่วยุทธภพว่ามีสาวงามและขุมทรัพย์ล้ำค่ามากมายอยู่ในสุสานโบราณเพื่อให้ผู้คนทั่วสารทิศมาที่สุสานโบราณเจ้าสำนักคูชูกีรับรู้เรื่องข่าวของสุสานโบราณเช่นเดียวกันเขาถามหาเจินจือปิงเพื่อให้ไปดูประตูทางเข้าออกของสำนักชวนจินแต่เจินจือปิงยังไม่ได้กลับมาจากสุสานโบราณเจ้าจือจิงได้โอกาสก็ใส่ความเจินจือปิงทันทีว่าเขานั้นมีความรักต่อสาวงามที่สุสานโบราณไม่มารับผิดชอบต่อหน้าที่อาจารย์จึงโกรธที่เขาไม่มารับผิดชอบต่อหน้าที่และถ้าหากเจินจือปิงไม่กลับมาภายใน2วันก็ให้เจ้าจือจิงรับหน้าที่เฝ้าประตูทางเข้าฉวนจินแทนแบบนี้ก็ถูกใจเจ้าจือจิงเลยเขาต้องการจะเอาหน้ากับอาจารย์อยู่แล้วในตอนนั้นเองสำนักสุสานโบราณก็ได้ส่งเจินจือปิงกลับมาเขาจึงอธิบายว่าตัวเขานั้นได้เจอกับลี้หมกโชและพลาดท่าให้กับนางดีที่เซียวเหล่งนึ่งช่วยเขาเอาไว้จึงรอดออกมาได้เจินจือปิงขอให้อาจารย์มอบหน้าที่เฝ้าประตูให้กับเจ้าจือจิงโดยให้เหตุผลว่าตัวเขาได้รับบาดเจ็บยังรักษาตัวไม่หายอาจารย์ยิ่งชอบใจเจินจือปิงที่ตัวเขานั้นมีน้ำใจถึงแม้จะรู้ว่าเจ้าจือจิงเป็นคนแบบไหนก็ตามก๊วยเจ๋งและเอี้ยก้วยเดินทางมาใกล้จะถึงสำนักชวนจินแล้วก๊วยเจ๋งและเอี้ยก้วยแต่งตัวคล้ายกับชาวมองโกเพื่อไม่ให้มีปัญหากับชาวมองโกเพราะเมืองแห่งนี้เป็นเขตปกครองของมองโกในตอนนั้นเองก็มีคนท่าทางแปลกๆคล้ายกับชาวมองโกรีบเร่งเดินทางไม่รู้จะไปที่แห่งใดก๊วยเจ๋งและเอี้ยก้วยเดินทางมาถึงทางเข้าของสำนักชวนจินแล้วหุบเขาจงหนานนั้นปรากฏอยู่ด้านหน้าเอี้ยก้วยสงสัยว่าวรยุทธ์ของชวนจินกับก๊วยเจ๋งใครเหนือกว่ากันคำตอบก็น่าจะรู้ดีอยู่แล้วว่าต้องเป็นวรยุทธ์ของท่านลุงก๊วยอย่างแน่นอนเอี้ยก้วยคิดว่าก๊วยเจ๋งรังเกียจเขาจึงพามาอยู่ที่สำนักที่ไม่เก่งแบบนี้แทนที่จะสอนเขาด้วยตัวเองก๊วยเจ๋งได้ยินแบบนั้นจึงโมโหและทำลายป้ายศิลาพังลงไปศิษย์สำนักชวนจินเห็นดังนั้นอีกทั้งก๊วยเจ๋งก็แต่งตัวเป็นชาวมองโกอีกจึงไปเรียกคนมาล้อมจับเขาเอาไว้ก๊วยเจ๋งพยายามอธิบายแต่นักพจน์ชวนจินคิดว่าก๊วยเจ๋งจะมาที่สำนักสุสานโบราณเพื่อมาหาสาวงามเซียวเหลงนึ่งและมาครอบครองสมบัติมากมายที่นั่นเหตุการณ์นี้ทำให้ก๊วยเจ๋งสงสัยว่าเกิดเรื่องราวอะไรขึ้นพวกเขาจึงรีบเดินทางขึ้นเขาทันทีเจ้าจือจิงมาสั่งลากับเสี่ยวชุยหากเขาทำภารกิจเสร็จแล้วจะลงเขาตอนนี้ให้นางหนีไปก่อนศิษย์ของสำนักก็ได้มาแจ้งว่ามีโจรมองโกบุกเข้ามาใกล้จะถึงแล้วในระหว่างนั้นเสี่ยวชุยก็แต่งตัวเป็นผู้ชายและใส่ชุดของศิษย์สำนักชวนจินจึงทำให้ศิษย์คนอื่นๆไม่สงสัยเจ้าจือจิงให้ศิษย์ทุกคนมาตั้งค่ายกลเจ็ดดาวเหนือเพื่อตั้งรับกับก๊วยเจ๋งโดยที่เขาไม่รู้เลยว่าโจรมองโกคนนี้ก็คือก๊วยเจ๋งการต่อสู้ระหว่างก๊วยเจ๋งกับศิษย์ชวนจินนั้นก็เริ่มขึ้นค่ายกลเจ็ดดาวเหนือประสานกันได้อย่างพร้อมเพรียงและดูท่าทางจะทรงพลังอย่างมากแต่ดูแล้วก็สู้กับก๊วยเจ๋งไม่ได้เลยจอมยุทธใหญ่อย่างเขานั้นมีวรยุทธ์เหนือกว่าเป็นอย่างมากในตอนนั้นเองเซียวชุยที่ปลอมเป็นศิษย์ชวนจินก็ได้แอบเข้ามาและจับตัวเอี้ยก้วยเอาไว้แล้วในขณะเดียวกันค่ายกลเจ็ดดาวเหนือของชวนจินก็โดนก๊วยเจ๋งทำลายจนราบคาบค่ายแตกเรียบร้อยตอนที่ชุลมุนกันอยู่ชาวมองโกที่รีบๆก่อนหน้านี้ก็ได้เข้าไปโจมตีเจ้าสำนักคูชูกีเรียบร้อยแล้วก๊วยเจ๋งเห็นสถานการณ์ไม่ดีจึงรีบเข้าไปช่วยเจ้าสำนักเจ้าจือจิงก็เช่นกันแต่เจ้าจือจิงก็สู้ชาวมองโกไม่ได้เลยเมื่อก๊วยเจ๋งเข้าไปช่วยชาวมองโกทั้งสองคนนั้นก็ไม่สามารถต่อสู้กับเขาได้พวกเขาท้าทายกันสักพักและกำลังจะประลองกันซึ่งก๊วยเจ๋งก็ไม่เคยหวั่นเกรงอยู่แล้วจอมยุทธใหญ่ระดับต้นของยุทธภพอย่างเขานั้นวันนี้จะปกป้องสำนักชวนจินเอง แล้วก็จบเรื่องราวในตอนที่ 7 คนที่ใช้จุดอ่อนของคนอื่นมาเป็นประโยชน์ของตนเองนั้น สามารถพูดได้ว่าเป็นคนที่ไร้ความรู้สึก และมีความเลือดเย็นยิ่งนัก ถึงแม้จะรู้ว่าคนที่โดนหลอกจะได้รับผลร้ายอะไรบ้างกับการกระทำของตัวเอง แต่ก็ยังทำเพื่อตอบสนองความต้องการของตน เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับมังกรหยกภาค 2 ปี 2014 ตอนที่ 7 การเดินทางของเอี้ยก้วยได้เริ่มต้นขึ้นอีกแล้ว จากเกาะดอกท้อมายังสำนักชวนจิน ชะตากรรมของเขาที่สำนักชวนจินจะดีหรือร้ายก๊วยเจ๋งจะต่อสู้กับมองโก เพื่อปกป้องสำนักชวนจินได้หรือไม่เซียวเหล่งนึ่งจะปกป้องสำนักสุสานโบราณได้อย่างไร หากทุกคนคิดเห็นกันอย่างไร สามารถคอมเมนต์กันได้ที่ใต้คลิปเลยนะครับ และถ้าคุณชอบคลิปของเราก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมและรับฟังคลิปนี้จนจบสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน ขอให้ทุกคนรับชมรับฟังคลิปกันอย่างมีความสุข และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ